ทุกคนเจอร้านเด็ดๆ เป็นร้านแบบยำผลไม้แบบเครื่องจิ้มแซ่บๆเลย อยู่ตรงราชพฤกษ์
ชื่อร้านว่าเครื่องจิ้มbyแอมโอจ้าร้านจะตั้งอยู่ก่อนทางเข้าลองดองราชพฤกษ์ทุกคน
ค่ะ
จุดเด่นคือนี่สังเกตเลยรถคันสีเหลืองๆแบบนี้จ้าเด่นมาก
ที่นี่เขาก็จะมีผลไม้ให้เราเลือกหลากหลายอย่างเลยและผลไม้ก็คือสดๆทุกคนรับประกัน
เลย
ทุกคนดูมะม่วงเบาสวยๆเลย คือน่ากินมากเห็นแล้วน้ำลายแตกเลยอ่ะ
เครื่องจิ้มก็คือมีให้เราเลือกเลยนะ ชอบแบบไหนก็คือสั่งแบบนั้นได้เลย อย่างอันนี้จะเป็นน้ำปลาหวานทุกคนเราสั่งมาเป็นมะม่วงเขาก็จะเติมเครื่องต่างๆ
ย ข้อง
ให้เราแบบจัดเต็มตามภาพเลยทุกคน ดูดูคือใส่ไม่ยั้งจัดเต็มจริงปิดจบด้วยราดน้ำปลาหวานไปอีกหนึ่งแมตช์อยากจะบอกว่าเครื่องจิ้มที่เนี่ยคือที่สุดให้มาลองจริง
ดู ปิง แล้ว อยาก
ๆ คือทำถึงอ่ะมันแซ่บอย่างถ้วยเนี้ยที่ป๊อปสั่งมาจะเป็นมะม่วงเบาถ้าใครชอบกินแนะนำให้สั่งเลยมะม่วงเบาของที่ร้านคือกรอบมากยิ่งกินคู่กับเครื่องจิ้มที่มีรสชาติแบบเผ็ดหวานนิดเค็มหน่อยๆนะอือหือทุกคนมันฟินเขาใส่ปลากรอบมาให้เราด้วยเด้อ
อยาก เผา ตัว แล้ว นิด แล้ว
ถ้าใครชอบสายแซ่บชอบกินยำมะม่วงนี่ยำมะม่วงเบาคือเด็ดมากเด้อมาลองจ้า